ลูกบอกว่าจบม สาม จะมาเรียนที่นี่ เพราะมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานรออยู่ ก็เลยอยากมาดูให้เห็นกับตา
เด็กๆ คะ วันนี้มีคุณแม่มาเยี่ยมชมโรงเรียน
อุ้ยไม่ต้องเรียกคุณแม่นะคะ เอาแค่พี่ก็พอเนาะ
มาดูกันว่าการสั่งซื้อสินค้ามีอะไรบ้าง
มื้อนี้รับอะไรดีคะ
ว้ายพูดเหมือนในโฆษณาเลยอ่ะ
ป้าคะเมื่อวานทำตังค์หนูเกินนะคะ อ๋อจ้าขอบใจนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะที่พาเดินชม
แต่ยังเหลืออีกห้องนึงนะคะ
ทำไมเอาเค้กโรลมาไว้ข้างล่าง
อ๋อ ก็เห็นเด็กๆมาซื้อบ่อยครับ ไว้ข้างล่างจะได้หยิบง่าย อาจารย์สวัสดีครับ
แม่หนีเที่ยวมาเหรอคะ
นี่มีอะไรให้ดู ฉันก็เหมือนแม่ทุกๆคน
เจ๋งอะแม่
ที่อยากเห็นเขามีอนาคตที่ดี
จบแล้วมีงานทำ เงินเดือนเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อย บาท เลือกเรียนได้กับโรงเรียนเครือข่ายทั่วประเทศ โรงเรียนปัญญาภิวัฒน์